ฉันไม่อยากจำ ฉันมาอยู่บ้านตระกูลซูเพื่อเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ดีขึ้น ไม่ได้ออกจากโรงเรียนเพื่อเป็นคนรับใช้ ถ้าพวกคุณไม่ต้อนรับฉัน ฉันไปดีกว่า
พูดอะไรของเธอน่ะเป็นความผิดของพ่อบ้านเขาเอากฎของคนใช้มาให้เธออย่าโกรธเลยนะ
อยากปกป้องซูจือยี่ ก็ต้องเสียสละอะไรหน่อยสิ งั้นฉันขอค่าชดเชยได้ไหม
ว่ามา
ฉันอยากไปเรียนที่เดียวกับซูจือยี่
<coughs> ได้ งั้นเธอต้องอยู่กับเจยี่ให้ดีอย่าสร้างเรื่องวุ่นวาย
ได้ยินมาว่าครูที่นี่จบจากมหาลัยชิงเป่ยกันทั้งนั้น คราวนี้คะแนนฉันต้องพัฒนาขึ้นไม่น้อยแน่ๆ
พ่อก่อนหน้านี้ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะรักน้องที่สุดน่ะทำไมพอหลินซือว่างเข้ามาเจยี่ต้องทนกับความน้อยใจล่ะ
พี่ไม่ต้องพูดแล้ว นี่มันไม่ใช่ของของฉันอยู่แล้ว พี่ฉันจะไม่แย่งกับพี่หรอก ฉันจะออกจากตระกูลซูเอง
ไม่ต้อง
พี่ต่างหากคือซูจือตัวจริง ฉันต่างหากที่แย่งของของพี่มา
ไม่ใช่นะ
ที่นี่เดิมทีก็บ้านของจือยี่อย่าคิดจะไล่จือยี่เชียวไม่มีใครมาแทนเธอได้หรอกซูจือยี่
ฉันเปล่านะ เอาเถอะ พวกเธอจะเล่นละครก็เล่นไป ฉันท่องวรรณคดีได้พอดี ฤดูใบไม้ผลิปีที่สี่แห่งราชสกชิ่งลี่ถึงจื่อจิงถูกเนรเทศไปเป็นผู้ว่าราชการเมืองปาหลิงปีถัดมาเมืองสงบคน
พี่ใหญ่ พี่รอง ที่นี่ไม่ใช่บ้านฉัน ไม่ใช่ของของฉัน
เจยี่
สมาน สิ่งที่รกร้างทั้งหลายก็กลับมาฟื้นฟูจึงถูกบูรณะหอหยวนหยางขึ้นใหม่
ห้ามพูดถึงตัวเองแบบนั้น เธอจะเป็นน้องเราตลอดไป
ใช่แล้วเราโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กที่นี่ต้องเป็นบ้านของเธอสิ
ซือว่าง พ่อแม่ของจือยี่สลับพวกเธอตอนเด็ก จือยี่ไม่รู้อะไรด้วยเลย ที่นี่คือบ้านของจือยี่ เธอค่อยๆปรับตัวกับจือยี่ได้ไหม
เรื่องนี้คุณไปถามเธอเองเถอะ ฉันไม่มีสิทธิ์มีเสียงในบ้านนี้หรอก เธอเป็นคนกำหนดความสัมพันธ์ของเราต่างหาก
หมายความว่ายังไงเราไม่ยุติธรรมกับเธอเหรอ
ผู้ชายคนนี้สมองเพี้ยนเหรอ
สายตาแบบนั้นหมายความว่ายังไง
ฉันไอ้พี่นักเลง
เธอกำลังโทษว่าเราลำเอียงงั้นเหรอหรือว่ากำลังโกรธที่เราทำให้เธอหายไป
ไม่ต้องมาบิดเบือนเพื่อปกปิดความจริงหรอก ฉันเข้าใจความลำเอียงของพวกคุณ ที่บ้านเด็กกำพร้า ฉันเองก็มีครอบครัวอยู่หลายคน เวลาพวกเขามีปัญหากัน ฉันก็ปกป้องพวกเขาเหมือนกัน แต่
แต่อะไรพวกเราไม่ปกป้องจือยี่แล้วจะให้ปกป้องคนแปลกหน้าอย่างเธอเหรอ
ดูท่าฉันคงคุยกับพวกเขาไม่รู้เรื่องแล้ว แต่ซูจือยี่เป็นคนที่พวกคุณเลี้ยงมากับมือ พวกคุณควรรู้จักเธอดี ถ้าเธออยากไปจริงๆ ก็คงจะเก็บของแล้วเดินออกไป ไม่ใช่มาบังคับให้ฉันต้องเลือก เพราะฉะนั้น เธออยากไปจริงๆไหม
อืม ฉันขอโทษพวกพี่ด้วยนะ ฉันควรเป็นฝ่ายไป ฉันจะไปเอง
ได้ ในเมื่อเธอต้องการจากใจจริงงั้นฉันจะทำแทนให้เอง โทษนะคะ ห้องของจือยี่อยู่ไหน
ชั้นบนห้องแรกเลยครับ
ฉันจะขึ้นไปช่วยเก็บของนะ
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่
ทำไมเธอใจร้ายขนาดนี้เมื่อเข้ามาในตระกูลก็จะไล่น้องฉันแล้วเธอถูกเลี้ยงมาอย่างดีตั้งแต่เด็กถ้าต้องจากเราไปเธอจะอยู่ยังไง
เจ้ารองถึงโกรธแค่ไหนก็ห้ามลงมือนะ
ซูจือยี่บอกว่าเธอต้องการแบบนั้น
จือยี่ก็แค่ใจดีเกินไป ดูสิร้องไห้แล้วจะเต็มใจได้ยังไง เธอไม่ควรไปกดดันน้อง น้องก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน
เธอรู้ไหมว่าพ่อแม่ของจือยี่เป็นคนเลวแค่ไหน ถ้าปล่อยให้จือยี่กลับไปเธอจะอยู่ยังไง
ฉันก็ไม่อยากมีแม่แบบนั้น ฉันก็ไม่อยากเหมือนกัน
โชคดีนะที่ฉันเป็นคนที่ถูกอุ้มสลับไป ถ้าเป็นเพื่อนสนิทของฉันแล้วก็ ตอนนี้เธอคงน้อยใจจนร้องไห้ออกมาแล้ว สุดท้ายก็ต้องเป็นฉันที่มาปลอบใจเฮ้ยซูจือยี่พวกเขาไม่มีทางปล่อยให้เธอไป แล้วเธอเองก็ไม่ได้อยากไป ไม่มีใครบังคับเธอแท้ๆ แล้วทำไมทำเหมือนว่ารู้สึกผิดกับฉันล่ะ เธอเป็นคนดีขนาดนี้ทำไมไม่พูดแทนฉันสักคำ
ฉัน
เธอก็แค่กำลังทำให้เรื่องบานปลาย อยากให้ฉันอยู่ในที่ที่ควรอยู่ แล้วก็เอาความรักที่ได้มาอวดฉันเฉยๆ
พูดเพ้อเจ้ออะไรจือยี่ของเราก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน
เธอเป็นเจ้าหญิงมาสิบเจ็ดปี แต่ฉันถูกอุ้มสลับไปบ้านเด็กกำพร้า ฉันต่างหากคือเหยื่อ ซูจือยี่เป็นคนที่ได้ผลประโยชน์ต่างหาก ถึงเธอจะไม่ถูกอุ้มสลับไป แต่เธอก็ไม่ได้ถูกทิ้งอยู่ดี เพราะนั่นคือพ่อแม่แท้ๆของเธอ ยิ่งไปกว่านั้น โอ้ย ดักดานขั้นสุด ฉันเองก็โง่ที่จะสีซอให้ควายฟัง เฮ้ยฉันเดินทางมาเหนื่อยทั้งวันแล้ว อยากกลับไปห้องพัก ช่วยนำทางหน่อยค่ะ
สื่อว่าง ดูมาตั้งหลายห้องแล้ว ชอบห้องไหนล่ะ
โอ้ ห้องใหญ่มากเลย ตอนอยู่บ้านเด็กกำพร้า ฉันกับเพื่อนสนิทอยู่ได้แค่ในห้องเก็บของ พอเข้าโรงเรียนก็นอนห้องรวมสิบสองคน มีแค่ตอนอยู่กับคุณย่าถึงจะมีห้องเล็กๆของตัวเอง ห้องพวกนี้ฉันควรเลือกห้องไหนดีนะ
พี่ นี่เป็นสิ่งที่ฉันติดค้างพี่อยู่แล้ว ถ้าพี่อยากอยู่ห้องฉัน ก็ได้นะ
เล่นละครอีกแล้ว ยังไม่จบอีกเหรอ
จือยี่ของเราเป็นเด็กดีจริงๆ
สมัยก่อนคุณย่าก็ปลอบฉันแบบนี้ ฉันก็เป็นสุดที่รักของคุณย่าเหมือนกัน อืม อย่าคิดอย่าคิด ทั้งๆที่ตอนเข้ามาอยู่ในตระกูลซูก็เตรียมใจไว้แล้วว่าจะไม่ได้รับความรัก ฉันต้องตั้งใจเรียน เอาทะเบียนบ้านเมืองจริง เข้าเรียนที่มหาลัยชิงเป่ย หาเงินดูแลตัวเองให้ได้
แม่ นี่มันห้องของจือยี่ ห้องตั้งหลายแบบมีให้เลือกก็ไม่เลือก ต้องแย่งห้องนี้ให้ได้เลยเหรอ หลินซือว่างน่าสงสารก็จริง แต่เราชดเชยให้เธอทางอื่นก็ได้ ไม่ควรมองข้ามความรู้สึกของจือยี่สิ
ห้องนี้เธอเก็บไว้เถอะ ต่อไปถ้าไม่ใช่เรื่องที่เต็มใจ ก็อย่าแซงทำให้คนอื่นเห็น
เปล่านะ หนูเปล่านะคะแม่ เปล่านะ
ห้องพวกนี้ตกแต่งเหมือนกันหมด ฉันเลือกห้องชั้นบนดีกว่า ทำเลดี อย่างน้อยก็เงียบ เหมาะกับการเรียน
ตกแต่งเหมือนกัน เราแค่ไม่รู้ว่าเธอชอบสไตล์ไหน พอย้ายเข้ามาแล้ว อยากได้อะไรก็บอกฉัน ฉันจะหามาเติมให้นะ
ค่ะ
เออสื่อว่าง เธอช่วยเรียกฉันว่า แม่สักครั้งได้ไหม
แม่
อ้าว ร้องไห้ทำไมล่ะลูกรัก ไม่เอานะไม่เอาไม่ร้อง
โอ้ยอายชะมัดไอ้ปากบ้ารีบตอบทำไมเนี่ยเธอคงไม่คิดว่าฉันอยากจะเรียกแม่จริงๆใช่ไหม ดีจังได้มาเรียนมัธยมที่เมืองจีนสักทีไม่รู้ว่าคราวนี้คะแนนของฉันจะขึ้นถึงเจ็ดร้อยได้ไหม
พี่รอง เมื่อวานเป็นความผิดหนูเอง ที่ทำให้พี่ซื้อว่างโกรธ วันนี้พ่อให้พี่ซื้อว่างกับเราไปโรงเรียนด้วยกัน หนูจะขอโทษพี่แน่นอน
เธอไม่ได้ผิด ไม่ต้องขอโทษหรอกไปเถอะไม่ต้องรอหรอก
อะ บ้าไปแล้วเหรอย่านคฤหาสน์นี้จะจะไปหาแท็กซี่ที่ไหนได้ ฉันไปโรงเรียนสายไม่ได้เด็ดขาดนะฮัลโหลพ่อไม่คิดเลยว่าพ่อจะให้เกายี่ที่อยู่บ้านข้างๆมาส่งฉัน เหมือนเขาจะเป็นคนที่ซูจือยี่ชอบสินะถึงเขาจะปฏิเสธการแต่งงานกับจือยี่ก็เถอะ ขอบคุณนะ
ครั้งหน้าถ้ามีอะไรไปกดกริ่งที่บ้านข้างๆได้เลยนะ
อ่า
เธอคือญาติห่างๆของตระกูลซูสินะซูจือยี่นะเคยเล่าเรื่องของเธอให้กับฉันฟังแล้วพื้นฐานเธอยังไม่ดีถ้าเข้าห้องพิเศษเลยอาจจะตามไม่ทันก็ได้ไปห้องธรรมดาก่อนเถอะนะ
ห้องธรรมดาเหรอคะ
ใช่ไง
ดูถูกฉันได้แต่ห้ามขัดขวางการเรียนของฉันให้ฉันไปห้องธรรมดาหรือทุกคนในโรงเรียนนี้จะมีคะแนนเจ็ดร้อยขึ้นทั้งนั้น ขอโทษนะคะ คะแนนเฉลี่ยของห้องพิเศษอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หกร้อย
แล้วคะแนนของซูจือยี่ล่ะคะ
เธอเป็นนักเรียนศิลปะคะแนนต่ำกว่าเกณฑ์ประมาณสามสิบสี่ได้
งั้นเธอก็อยู่ห้องธรรมดาใช่ไหม
เธออยู่ห้องพิเศษต่างหากนักเรียนศิลปะคะแนนเท่านี้ถือว่าดีมากแล้ว เพื่อนๆในห้องพิเศษก็สนิทกันมากฉันไม่อยากให้เธอไปทำให้พวกเขาวุ่นวายนะ
อ๋อเป็นกลุ่มเป็นแก๊งสินะ
ทำไม เธอไม่อยากไปห้องธรรมดาเหรอ
อยากไปสิคะอยากไปมากเลย
มากับฉัน
เฮ้ยถ้าต้องอยู่ห้องเดียวกับซูจือยี่ฉันคงรำคาญตายแน่แต่ว่าพวกเขาไม่มีข้อมูลจากโรงเรียนเก่าฉันเหรอทำไมซูจือยี่พูดอะไรก็เชื่อหมด ทำไมถึงรู้สึกว่าโลกหลังการถูกรับตัวกลับบ้านมันแปลกๆ
อาจารย์หลิวยุ่งอยู่สินะ นี่ คือเด็กที่ย้ายมาใหม่มาอยู่ห้องพวกคุณก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะ
ช่วยดูแลให้ที
ได้ ได้ค่ะหัวหน้าจะเข้าเรียนแล้วเธอแนะนำตัวกับเพื่อนๆสั้นๆก็พอนะ
ได้ค่ะสวัสดีทุกคนฉันชื่อหลินซือว่างมาจากจังหวัดซานเหอหวังว่าอีกครึ่งปีข้างหน้าจะอยู่ร่วมกับทุกคนได้อย่างราบรื่น
ตระกูลหลิน มีตระกูลใหญ่แซ่หลินด้วยเหรอ
เธอก็บอกแล้วนี่มาจากจังหวัดซานเหอไม่ใช่คนเมืองจริง
คนที่นั่นน่ะถวายชีวิตให้การเรียนไม่ใช่เหรอเรียนเหมือนหุ่นยนต์ทำไมมาโผล่ที่นี่ล่ะ
ก็โง่นะสิ
เงียบหน่อย ไปหาที่นั่งเถอะ
ที่นั่งตรงนี้ดีจังอยู่ใกล้ครูเงียบสงบไม่มีใครรบกวน
เอาล่ะนักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ร้อยสามนะ
เอาละในที่สุดก็ลงตัวสักทีได้เวลาตั้งใจเรียนเตรียมลุยสอบเข้ามหาลัยแล้ว
นี่ไง แต่ว่าไงล่ะเห็นไหม เงียบๆหน่อย อีกหนึ่งสัปดาห์เราจะจัดการทดลองสอบสนามใหญ่โรงเรียนให้ความสำคัญมากทุกคนตั้งใจเตรียมตัวให้ดี
ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วสินะ
ใกล้ถึงวันทดลองสอบแล้ว แม่ลงมือเข้าครัวเองเพื่อให้กำลังใจพวกเธอ
ขอบคุณค่ะแม่ หนูจะตั้งใจเต็มที่แน่นอน
ทั้งกังวลทั้งตื่นเต้นเลยอะ ไม่รู้ว่าข้อสอบของเมืองจริงจะง่ายเหมือนที่เล่าลือไหม
พี่ ครั้งแรกที่ได้สอบข้อสอบของเมืองจีนต้องตื่นเต้นแน่เลยใช่ไหม
จริงด้วย การศึกษาที่ต่างจังหวัดล้าหลังอาจตามไม่ทันในตอนแรก อย่าท้อไปเลยนะ
แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าพี่ทำไม่ได้จริงๆ ก็เลือกทำโจทย์พื้นฐานก็พอ
จือยี่ของเราช่างเอาใจใส่จริงๆ กินเยอะๆนะ เวลาสอบจะได้ทำออกมาได้ดียิ่งขึ้น
ฉันยังไม่ได้ทะเบียนบ้านเมืองจริงเลยไม่คิดจะเสียเวลาเถียงกับพวกโง่ๆหรอก
พี่ไปโรงเรียนกับพวกเราเถอะไม่ต้องรบกวนพี่เกาเยี่ยนหรอก
นี่เธอคงจะรู้ว่าคนที่แอบชอบมาส่งฉันทุกวันก็เลยหึงสินะได้สิ
เฮ้ยพี่ วันนี้ก็จะทดสอบแล้วทำไมยังท่องศัพท์อยู่อีก อย่าบอกนะว่าจะท่องเอาโค้งสุดท้าย
ท่องโค้งสุดท้ายอะไรล่ะครูฉันบอกว่าเป็นการเร่งเครื่องมืออย่างมีประสิทธิภาพต่างหาก วันนี้คือการสอบแรกของฉันในเมืองจริงก็ต้องทำให้เต็มที่สิ
อย่ามาเสแสร้งหน่อยเลยรีบคิดไว้เถอะถ้าสอบได้ที่โหล่ จะอธิบายกับพ่อแม่ยังไง
พี่รอนอย่าพูดแบบนั้นกับพี่สิ ถึงพี่จะไม่เก่ง แต่ถ้าพยายามมาแล้วก็พอ
จือยี่ ใจดีเกินไปแล้วนะ
ข้อสอบข้อสอบข้อสอบ ไม่แปลกใจเลยที่เพื่อนสนิทที่จบไปแล้วบอกว่าข้อสอบเมืองจริงจะทำให้คนมั่นใจอย่างไม่น่าเชื่อที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
เริ่มทำข้อสอบได้
ฉันจะให้พวกเธอได้เห็นเองว่าเด็กเรียนที่ผ่านการท่องโจทย์มานับไม่ถ้วนมันน่ากลัวแค่ไหน ฉันเป็นถึงเด็กหัวกะทิจากจังหวัดซานเหอถึงจะไม่มีคะแนนพิเศษก็ยังสอบได้เกินหกร้อยห้าสิบคะแนน